เจ้ย
โอ้
เฮ้ยเด้อไปถ่ายคลิป
สวัสดีค่ะ
โอ้แล้วไปครับ
อยู่กับเจ้ยจำปาดงนะคะ ตอนนี้
นะครับเพิ่นกำลังยกนะครับ เป็น
กำลังยก
สังกะสีรูซิ่งลงครับพี่น้องต้องให้ผู้เชี่ยว้ชาญนะพี่น้องเลยเข้าไปยกซุ่มซี่ซุ่มหาไม่ได้มันบาดมือพี่น้อง
เป็น โอ มาถึงแล้วเนาะลูซิ่งลงนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ทางร้านนะครับ
โอ้สวยนะคะเอฟ
ของช้างไทยวัสดุนะครับ
ซี
อยู่ที่อำเภอพลพิสัย
มา
มองที่เข้าไปซื้อนะพี่น้องเพิ่นมาส่งนะครับพี่น้อง
ส่งแล้วเนาะวันนี้ ฝนก็พอดีนะคะฝนก็หยุดตกนะคะ
ก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนอะขอบคุณที่ยืนยันการรับชมด้วยการกดไลค์นะครับพี่น้อง นะครับกดเลยนะพี่น้องเนอะ
ฝนก็ไม่ตกนะคะเนาะ
นะคะ เอฟ ซี
อืม
พี่น้องโอ้ยถ่ายคลิปนะครับนอกแล้วพี่น้องถ่าย
ก็เอาหลังคาลงนะคะ
ใช่
คลิปใหม่ สบายดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับไทยบ้านนอกเด้อครับพี่น้องตอนนี้นะครับเฮาเบิ่งยาวๆสีแดงๆบ่แม่นบ้องรถบ้องไฟเลยพี่น้องเป็นสังกะสี
เนาะสีสวยมาก
แต่ถ้าขับไปทางยโสธรนี่โอ้ยบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านแน่นอน
สีสวยจริงๆนะคะ เอฟ ซีมาส่ง
เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้คน
แต่
แล้ว
มาส่ง
นี่คือ
นะคะ
ก็ใส่เสื้อแดงด้วยเนาะ
สังโอ้ ย ถ่ายคลิปไปยังถ่ายไปเด้งออกได้เว้าใหม่อยู่เรื่อยบ่ไหวแล้วเฮ้ย
อืม
อ้าว
เอาใหม่เอาใหม่ โทรศัพท์ยี่ห้อนี่มันเป็นอย่างเนาะ
นี่นะคะโอ้ยยาวแล้วก็สีสวยด้วยนะนะคะนี่
เอาโทรศัพท์เอาเครื่องนี้ก็ได้พี่น้องเลย เอาเว้าใหม่อีกเรื่องนึงเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวนะพี่น้องเลยเบื้องหลังการทำคลิปมันทุกข์ทรมานเลยนะพี่น้องไม่ได้ง่ายเลย
ดีเนาะเขามาส่งไว้ให้แต่เช้าเลยเนาะ แต่หัววันเลย
แต่เช้าบ่มีโอ้ยมี
ค่ำ
ฟังไทยบ้านนอก
ลงที่มาใส่บอกว่าแต่เช้าเห็น
ลงคลิป
อ้าวแต่หัววันเดี๋ยวถ้าจะได้มุงก็แต่เช้าพรุ่ง้นี้
โอ ยเอออาจารย์แม่แม่นจ้ะอำเภอเทียง
เออ เอาเอามาส่งไว้ไว้หันนะมืออื่นก็ได้มุงแต่เช้า
จ้า ครับครับบอกกล้าเถียงหรอกพี่น้อง เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกินข้าวเลย
<laughs> หนูก็พูดผิดแล้วเมื่อกี้นี่
จ้า อ้าวกล้องมันไปซะโอ้ยกว่าที่ถ่ายได้มันแล้วแหละเนาะ
อากาศเย็นบอกเลย
ถ่ายเบิ้ง กล้องก็หาบ่เห็นโอ้ย
ลุงพันธุ์มีแต่ไล่ละหาบ่เห็นเนาะกล้องเฮ็ดคลิปอยู่บัดนี้
เออเดี๋ยวหาหาก่อน
<laughs> หาเบิ่งแล้วหาเบิ่งกล้องแล้วลุงพันธุ์
มันเด้งออกเด้งออกบ่ ไป
แม่น
มันฮ้อน
ลบภาพเก่าออกก่อน
มันเต็ม มันเต็ม
ห่านคนที่แล้วแล้วยังหากล้องบ่เห็นอยู่โอ้ยโทรศัพท์อีสั่งเนาะนี่
ข้อมูลเต็มบ่
เอาไปทิมเนาะ
พอ อาฟ้าวฟ้าวเขาสิเอาลงบนรถแหละ
เอามันบ่เห็นอะไรเลย
แมน
ป้า
กล้องหาย
กล้องหาย
อ่ะกล้องหายก็บ่ต้องเบิ่งละเนาะมันกล้องหาย
กับไทยบ้านนอกแล้วเอฟเลย
ตายครับครับ งานเข้า
งานเข้าไทยบ้านนอก
เอาโทรศัพท์นี้บ่มีกล้องเลยนี่
แม่นบ่
นี่นะคะงานเข้าไทยบ้านนอกแล้ว
โทรศัพท์เรื่อยมันก็มี
หากล้องไม่เจอนะคะ
โอ้ยมาที่เดี๋ยวพี่
เอฟซี
โอ้เจ้ามัน
หายากคนหาเฮ็ดปวกกันเลยโอ้ย
เห็นผมยังง่ายกว่าใช่ไหม
อ่าเพิ่นเมื่อป้าเนี่ยบาดนี้
เขาเมื่อปะแล้ว
โอ้ยของเขาจนเลื่อนแล้วเจ้ายังมาท่านได้ได้อยู่
เขาเมื่อปะแล้วก็ยังบ่หูจักอยู่
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับดูบังไฟแสนบังไฟล้านนะครับยาวป่านนี้
นี่นะคะอันนี้ยาวมากเลยนะคะ
เป็นสังกะสีพี่น้องคุณน่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้
ยาว
โอ
ของนี้
ยาว
้ยาว
นะคงจะใช่หลังนี้ค่ะมันมีสองหลังนะ
เพราะว่าสองหลังเนาะมันก็เลยยาวนะคะ ไม่เท่ากันนะคะ
ฝั่งนู้นต่างหากอีกนะคะ
นี่คือ ตอนนี้
โอ้ ค่ะก็จะทำไว้เป็นล็อตค่ะเป็นล็อตไว้เลย
พรุ่งนี้ก็จะได้เนาะทำเลยนะคะเพราะว่า
ได้เลยเพราะว่าวันนี้คุณลุงก็ได้เยอะแล้วเดี๋ยวก็ใส่ข้าว
ก็ได้ตอนบ่ายๆก็คงจะเสร็จนะคะ
เช้าเช้าไม่แน่อาจจะใส่วันนี้เลยก็ได้นะคะ
โอ้ เพราะว่าเนาะ ฝนไม่ตกแดดออกแล้วเนาะ
ใช่บุญหลายอย่างวะบุญแห้ง
บุญหลายแท้ๆ สร้างบุญสร้างนี่แหละสร้าง กุฏิ ให้วัดได้มา
นี่อาชีพก็ตัดเหล็ก
จังเม็ดครับไอ้
เร่ง
วาสนาของเฮาเนาะ
โอ้สีหลังคาแจ่มมากเลย
เนาะฟังนี่ก็เฮ็ดฟังนั่นก็เฮ็ดเนาะแอดชิดก็ตัด กระเป๋าน้องเนาะ
ตัวยาวแปดเมตรยี่สิบสิบสี่แผ่น
อ๋อสิบสี่แผ่นนะคะ
ครับผม
ยาวแปดเมตรสิบสี่แผ่น โอ้ยาวมากเลยนะคะ
ต่อไปเลย
อืมสีแต่สีคงจะโอ้
เมตรห้าสิบสี่แผ่น
สีนะคะสวย
ตัวนี้อิสระไอ้แผ่นสิ่งหกเมตรห้าสิบสี่แผ่น
กำแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อน
ห้าเมตรสิบแผ่น
ใช่เนาะ
ก็ชอบสีแดงตลอด
นี่นะคะ
เอาบ้านก็เหมือนกัน
จิตอาสาเราก็เยอะนะคะมา
ใช่ค่ะ
สีแดงสีแดงนะคะสีสวยมากเลยนะคะมาถึงแล้วนี่นะคะ ขึ้นโครงแล้วก็จะมุงหลังคาแล้วนะคะ เอฟ ซี โอ้ยสีสวยสวย นะคะโครงก็ เอ็นก็ขึ้นแล้วนะคะ สังกะสีซิงค์เนาะโอ้โห ยาวมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นกุฏิสองหลังนะคะ อันหนึ่งก็จะสั้นกว่าอันนี้ก็จะยาว มาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมก็เอา แผ่นสังกะสีมาให้แล้วนะคะ อืม
คำนวณมาแล้วพอดีเป๊ะเลยเนาะ น่าจะพอดีนะคะเพราะว่า มาส่งถึงที่เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะจิตอาสาแล้วก็มี คณะ ผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนนะคะ ก็มาดูด้วยกันนี่แหละเนาะเพราะว่านะคะ มีทีมช่างแล้วก็มีนะคะผู้ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็คอยมาดูแลนะคะ ให้โน่นนี่นั่นนะคะ ยังเหลืออะไรอีกเนาะนะคะยังไม่หมดนะคะ โอ้ ยังมีเหล็กอีกนะคะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะคุณลุงก็ก็คงจะขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเพราะว่าตอนเช้านี่ฝนตกไฟก็ดับนะคะ ฝนตกไฟดับก็เลยนะคะช้าหน่อยเนาะงานก็เลยหยุดชะงักลง แต่ตอนนี้ แดดออกแล้วนะคะ
ห้าสิบกับสี่สิบห้าตัดเสียงสองข้าง
ผมเป็นห้าสิบ
เดี๋ยวฮันนี่จับผิดหรือเปล่า
ผมเป็นห้าสิบ
เออ เดี๋ยวไปดูกล้องก่อน
เออได้ห้าสิบสี่สิบห้า ห้าสิบกับสี่สิบห้าป่ะ ห้าสิบโอเค นักตัว
โอ้ยายฮันนี่จำผิดแล้วนะคะต้องหยิบของสาวปานไปแน่ๆสาวปานมาถามหาโทรศัพท์นะคะแม่เจ้ยก็ไม่ได้ดูนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้นี่นะคะไทยบ้านนอก
ผมชุดห้าสิบ ห้าสิบ ห้าแผ่น หนึ่งชุดหรือว่าห้าแผ่นหรือเปล่า ชุดอะไรบ่
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาถึงแล้วนะคะรถบรรทุกวิ่งเข้ามาเราก็นะคะนึกว่าอะไร มาส่งสังกะสีนะคะ นี่เองเนาะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องเจ้ย จำปาดงด้วยนะคะ เอฟ ซี เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ